สวัสดีครับพบกันที่ช่อง IHAVEปีศาลแดงของเราอีกเช่นเคยนะครับ เว็กฮอร์สไม่เวิร์กหรือแมนยูจ้องยืมหอกเพิ่มก่อนตลาดวายเดลิเมลสื่ออิงลิชระบุเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหวังยืมตัวหอกราคาย่อมเยามาเสริมทัพเพิ่มอีกรายก่อนปิดตลาดแม้เขาจะคว้าตัววอลเว็กฮอกกองหน้าทีมชาติฮอลแลนด์มาจากทีมเบิร์นลีย์ได้เป็นที่เรียบร้อยก็ตามเมลรายงานว่าเทนฮากต้องการคว้าศูนย์หน้าร่วมทัพเพิ่มอีกรายในเดือนมกราคมนี้ภายใต้สัญญายืมตัวแต่เน้นนักเตะที่มีค่ายืมย่อมเยาเท่านั้นเนื่องจากจะเป็นการเซ็นสัญญาระยะสั้นไปจนจบซีซั่นก่อนที่ผีแดงจะลงทุนครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์สำหรับเป้าหมายหลักที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถูกลือในช่วงซัมเมอร์ประกอบไปด้วยแฮร์รี่เคน วิกเตอร์ โอซิมเฮน และกอนซาโร รามอสแต่ก่อนจะปิดตลาดเดือนนี้กุนซือดัตต้องการศูนย์หน้ามาร่วมค่ายเพิ่มหลังจากเขาพลาดได้ตัวโคดี้กักโปและชูอัลเฟลิกที่เลือกเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลและเชลซีขณะเดียวกันปีศาจแดงกำลังพิจารณาว่าจะปล่อยฟาคุโด เปริสตี้และแอนโทนี อิเรนกาให้ย้ายออกไปแบบยืมตัวในตลาดหน้าหนาวนี้หรือไม่เนื่องจากทั้งคู่ไม่ได้รับโอกาสให้ลงสนามมากพอและถูกอาเรฮานโด กานาโซแซงขึ้นเป็นตัวเลือกที่เจ้านายชาวเมืองกังหันลมเรียกใช้บริการมากกว่าสำหรับอีรังกาซึ่งได้ลงเล่นเป็นตัวจริงแค่ 5 นัดเท่านั้นนับตั้งแต่เทนฮากมาคุมทีมตกเป็นข่าวได้รับความสนใจจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และขณะที่เปรซิตี้ซึ่งลงเล่นให้สโมสรในซีซั่นนี้แค่นัดเดียวตกเป็นเป้าหมายของบาเลนเซียเอาละครับชอบกดไลค์แชร์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง IHAVEปีศาลแดงของเราด้วยสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ